สวัสดีค่ะหมูออมสินนะคะ วันนี้ขอเสนอนิทานอีสปเรื่องนกฉลาด กลางป่า มีนกแก้วแสนรู้ตัวหนึ่ง มันอาศัยอยู่ในป่าใหญ่แห่งนี้มานานแล้ว ซึ่งป่าที่นกแก้วอาศัยอยู่นั้น มีนายพรานอาศัยอยู่ด้วย วันหนึ่ง นกแก้วก็หาวิธีจะขับไล่นายพรานออกไปจากป่า นี่พวกเจ้ารู้ไหม นกแก้วบอกบรรดาพวกนายพราน เสือที่อาศัยอยู่ในป่าละแวกข้างๆเนี้ย พวกมันกำลังจะย้ายอยู่ในป่านี้แล้ว เมื่อนายพรานได้ยินดังนั้นก็พากันตกใจเป็นอันมาก พวกเขาจึงได้ตกลงกันว่า จะตัดไม้เพื่อมาทำรั้วป้องกันเสือ เมื่อนกแก้วเห็นการกระทำดังนั้น นกแก้วเลยแนะนำว่า พวกท่านจะมัวเสียเวลาตัดต้นไม้ทำไมเล่า ทำไมไม่รีบหนีไปก่อนที่เสือจะมาพบพวกท่าน แล้วจับพวกท่านกินเสียก่อนล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด